ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศ ตอนเช้าๆภายในสวนอีกแล้วครับ <laughs> ก็ยังเป็นบรรยากาศของหน้าหนาวอยู่ครับ ใครหนาวบ้างครับตอนนี้ <laughs> แล้วก็เป็นบรรยากาศของ วันอาทิตย์ที่ 5 เดือนธันวาคม 2564 ครับ เป็นวันหยุด เป็นวันชาติของเมืองไทยแล้วครับ แล้วก็เป็นวันพ่อแห่งชาติครับ เป็นวัน พระราชสมภพ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเมืองไทยครับ ก็ยังเน้นของบรรยากาศ อันสวยงาม ในหน้าหนาวของสวนผมอยู่ครับ <laughs> ก็ทุกวันนี้ก็ พยายามที่จะ ทำความสะอาดครับ ตกแต่งภายในสวนให้มัน ดูสวยดูสะอาดตาดูเรียบร้อยครับ น่าเข้ามาเดินน่าเข้ามานั่งเล่นครับ เพื่อเอาไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่พักพิง เป็นที่คลายอารมณ์ ของตัวผมเองครับ หลังจากที่ เลิกทำงานมาครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่อยู่ หลังบ้านของตัวเองครับ ก็เป็นสวนที่ไม่ได้ หรูหราอะไรมากมาย ก็แค่เป็นความภาคภูมิใจของตัวเองครับ ที่ได้ สร้างมันขึ้นมากับมือครับ ก็ไม่ใช่เป็นแหล่งความรู้อะไรหรอกครับ ก็เป็นที่ลองผิดลองถูกของตัวเองครับ ในการ ปลูกพืชผักต่างๆครับ ทำสวนแบบสไตล์ของตัวเองครับ รกๆไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ สำหรับวันหยุดวันนี้ก็จะเป็นคิวของ บ่อน้ำเล็กๆของผมครับ ที่ทำไว้ข้างๆเพิงบางเหียนครับ เพิงบางเหียนก็ยัง <laughs> รกๆอยู่ครับ ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ วันนี้ก็จะมาจัดแต่งภูมิทัศน์รอบๆบ่อครับ ให้มันสวยงามครับ ให้มันน่ามองครับ โดยเฉพาะ พื้นน้ำครับที่เต็มไปด้วย จอก แหนสีเขียวๆครับ ที่มันแผ่คลุม บดบังความสวยงามของผิวน้ำครับ ผมก็เลย จะมากำจัดมันครับ ด้วยน้ำส้มครับ ผมใช้วิธี ใช้น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำครับ อัตราส่วนก็เข้มข้นหน่อยครับ อาจจะ1 ต่อ 1ครับ ก็ใช้ไปเลยครับ ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่า เราใช้เพื่อกำจัดครับ ไม่ได้เพื่อที่จะให้มันสวยงาม อะไร เราก็เลยไม่ต้องคำนึงถึงว่ามันจะมีผลกระทบกับจอกแหนหรือเปล่า ก็ขอให้มันจอกแหนมันหายไปครับ แค่นั้นเอง เอาน้ำส้มสายชูกัน 5% ครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ผสมกับน้ำ ตามอัตราส่วนอย่างที่บอกครับ ก็พ่นไปเลยครับ ผมพ่นไปน่าจะ3รอบค่อยๆพ่นไปครับแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าพ่นตอนแดดจัดๆครับ ก็จะให้ได้ผลดีแต่ว่าผมไม่มีเวลาก็ตอนเย็นมั่งกลางคืนมั่งก็พ่นครับ <laughs> แต่มันก็เริ่มหายไปครับ คือมันจะเริ่ม ใบจะพอหลังจากพ่นมันก็จะเป็นใบสีขาวๆครับซีดๆแล้วมันจะค่อยๆแห้ง ส่วนไอ้ที่ยังเขียวๆ มันผุดขึ้นมาจากใต้น้ำครับ เพราะว่ามันมี น่าจะมีเชื้ออยู่ใต้น้ำครับ ที่มันงอกเล็กๆแล้วไม่โดนมันก็ขึ้นมาแทนครับ แต่ว่ามันก็น้อยลงครับ สังเกตดูน้อยลง นี่ครับสภาพ จอกแหนที่ผมฉีดน้ำส้มสายชูไว้ครับ หลังจากฉีดไว้ วันนี้วันที่3ครับ ก็จะเห็นว่า มันจะมีปริมาณน้อยลงครับ ใบจะสีขาวๆครับ ไม่เขียวแต่ว่ามันก็มีเขียวมั่งครับ สงสัยไอ้ที่มันไม่โดนครับที่มันเกิดใหม่ครับ แต่ที่เห็นชัดเจนที่ว่า เหลืองแน่นอนก็คือใบบัวครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับ เห็นชัดเจนครับว่าใบไหม้ครับ ด้วยฤทธิ์ของน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ครับ ผสมน้ำ1 ต่อ 1ครับ ก็ถือว่าปริมาณของ จอกที่มีมันน้อยลงครับ เริ่มจะมองเห็นผิวน้ำ ใสขึ้นครับ ถ้าเกิดจะให้สิ้นซากก็คงต้อง เอามาพ่นซ้ำครับ พวกที่มัน ยังตายไม่หมดครับที่ยังเขียวๆ ไม่มีผลกับปลาครับ ปลาก็ยังอยู่ครับนี่ครับ หลังจากนี้ผมก็จะใช้วิธี เอาน้ำครับใส่เข้าไปเยอะๆแล้วก็เปิดให้มันล้นแล้วก็ค่อยๆ ถ่ายจอกแหนที่มันค้างๆอยู่ออกไปครับ ให้มันเหลือน้อยที่สุดครับ ผมคิดว่ามันคงไม่ สูญพันธุ์ไปแล้วครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะมีสปอร์มีอะไรอยู่ โดยที่เรามองไม่เห็นครับ สักวันหลังจากนี้ มันอาจจะ แพร่ขยายขึ้นมาใหม่ก็ได้ครับ ถ้าเราไม่ดูแล แต่ทีนี้เราก็อาศัยว่าเรากำจัด ที่มันเยอะๆออกไปแล้วก็เราค่อยๆดูแล มันขยันดูแลทุกวันครับ ตรงไหนที่โผล่ขึ้นมาก็ตักออกหรือว่าช้อนออกครับ มันก็จะ ค่อยๆหายไปครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนภูมิทัศน์รอบๆข้างก็จะหา ไม้ประดับครับเข้ามาตกแต่งให้มัน ดู สวยงาม ต้นไม้ที่นำมาประดับรอบๆบ่อก็จะเป็น ต้นไม้ที่ผมเพาะไว้นั่นแหละครับเป็นพวก ส่วนมากก็จะเป็นพวก สับปะรดสีครับเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะมันปลูกง่ายครับ <laughs> อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีครับ ก็แซมๆไว้ครับ เพื่อความ สวยงาม ในสายตาของตัวเองครับ ผมคิดว่าการทำสวนแต่ละอย่างครับ มันก็จะสวย ตั้งแต่ตอนที่เราทำใหม่ๆครับตอนที่เราเริ่ม ทำครับ พอหลังจากนั้นถ้าเราไม่ดูแลหรือว่าปล่อยไว้มันก็จะรกครับส่วนมากสังเกตดูสวน มันต้องดูแลอยู่ตลอดครับเอาใจใส่ อยู่ตลอดครับมันถึงจะดูสวยงามครับผมก็ <laughs> คิดว่า ดูแลปีละหนครับ ที่ผ่านๆมาครับเท่าที่ผ่านๆมาครับก็ มีความขยันอยู่แค่นั้นแต่หลังจากนี้ก็คิดว่าจะพยายามดูแลให้มันบ่อยๆครับให้มันคงความ สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามอยู่เสมอครับ ส่วนตรงนี้ที่กวาดไว้โล่งๆครับ ก็คิดว่าจะทำเป็นลานกลางเต็นท์ครับต้อนรับหน้าหนาวครับ <laughs> เอาไว้ก่อไฟ ทำนู่นทำนี่กินครับมีอยู่2จุดครับ ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรง ข้างเพิงหมังหยันตรงนี้ด้วยครับ ก็เริ่มเข้ามา ทำความสะอาดแล้วครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ